และตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดของความสนุกในดินแดนแห่งความฝันกันแล้ว ช่วงนี้น้องๆจะได้ไปทำอะไรกันต่อ ความสนุกปิดท้ายจะเป็นยังไง เราตามไปดูกันเลย
โอ้โห ตอนนี้ก็ออกมาจากเมืองหิมะแล้วนะฮะ
พอแล้ว
เขาบอกว่าเป็นความรู้สึกดีมากๆไม่เคย
ครับ ใช่ครับแล้วก็สนุกมาก
รอแล้วรู้สึกดีขนาดนี้เลยนะครับ
ๆใช่ครับ
แต่ว่าเราจะไปต่อกันนะฮะที่เครื่องเล่นต่อไป เขาบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าเครื่องเล่นเครื่องนี้เกี่ยวกับน้ำด้วย
โอ้โหว่ายเลยครับไม่ได้เอาชุดมาครับ ไม่ได้เอาชุดมาอีกแล้ว
ไม่เปียกไม่เปียกไม่เปียก อันนี้ใครๆเขาก็เล่นกัน
ใช่เหรอ
มีชื่อว่าแกรนด์แคนยอนฮะ แกรนด์แคนยอน
อ่า
เป็นชื่อของแบบสถานที่เที่ยวในต่างประเทศ เขาก็ยกขึ้นมานะฮะ
ครับ
มาตั้งให้กับเรียกว่าเครื่องเล่นชนิดหนึ่ง
ก็คือไปเฉือนมาจากประเทศนั้นเลยแล้วเอามาตั้งเลย
ถูกต้อง เราเนี่ยจะต้องเข้าไปนั่งในห่วงยางอันใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เปียกบอกได้เลยว่าถึงกางเกงในแล้วฮะตรงนี้
<laughs>
confirm ว่าเปียก
แกนแคนยอนยังไม่ค่อยเปียกแล้วก็เด็กเล่นได้ด้วยมันไม่ได้เหวี่ยงถึงขนาดหนูลมตด
อ๋อ
หนูลมตดนี่คือเหวี่ยงแบบ
ลมกดลมกด
ลมตด
<laughs> โอ้ยไปเปลี่ยนชื่อเขาซะเสียหายเลย
ตดเถอะ
ลมกดก็พอนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นพอเราลงไปเล่นจริงก็อยากเล่นอีกรอบ
โอเค ใช่แต่ทีมงานไม่เอาแล้วทีมงานบอกอุ้ยเปียกอุ้ย
ใช่ไหม แต่เราเจอ
ทีมงานบอกเปียกจริง
พร้อมแล้วฮะ เราจะลงไปเล่นแกรนด์แคนยอนกัน พร้อมไหม นี่นะครับดู
แกรนด์แคนยอนอ่ะพอมันผ่าใช่ไหมเราต้องใช้ถุงก๊อบแก๊ปแล้วเราหนีบมันนะ
อมไหมเหรอ
ไม่ก็คือพอมันจะเป็นถุงนี้ใช่ไหมมันสุดแค่นี้เราดึงมันลงมาแล้วเราก็
อ๋อปิดให้ปิดหน้าเลย
ข้ามเลย ใช่แล้วแขนก็เอาไปไว้ข้างใน
อ๋อ นั่นคือ ที่ที่เราจะเปียกเป็นที่แรก
อย่างนี้นะครับน้องๆท่านี้มา
โอ๊ย หลังจากแกรนด์แคนยอนนะฮะเราออกมาก็มีความแจ๊ะเล็กน้อย
ใช่แจ๊ะแจ๊ะแฉะแฉะ
แต่ รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยมันร้อนเหลือเกินยังเปียกไม่สุด ก็เลยไปที่เครื่องเล่นสุดท้ายของเรานั่นก็คือ
ใช่ครับ ซุปเปอร์สเปซ ครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เครื่องเล่นสุดท้ายในวันนี้นะฮะ
จบแล้วเหรอ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า Super Splash นะฮะ
ภาษาไทยเรียกซุปเปอร์สเปซ
Super Splash
ซุปเปอร์สเปซ
มาแล้วครับ
นาทีระทึกใจต่อไปนี้
ตึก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  บอกเลยว่าถึงคิวเราโอ้โห
โอ้โห
ถึงคิวเราแล้วฮะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า
ไม่ได้ต่างจากตรงนั้นเลย
เราเนี่ยขอนั่งที่ตรงหน้าสุดเลย
ใครบอกมันจะนั่นแถวสองในล่างไปแถวแรกเลย
เพื่อความตื่นเต้นไงเพื่อคุณผู้ชมเพื่อคนดูทางบ้านเราก็ต้องนั่งแถวแรกนะพอสไลด์ลงมาเท่านั้นแหละโอ้โห
เร้าใจมากเลยครับ สไลด์เลยอะสไลด์เลยอะ
เปียกทั้งคนนั่งทั้งคนดูเลย นอกจากนั้นแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นก็สามารถไปยืนตรงสะพานได้นะ
นี่พี่ป๋อไม่ใจนั่นเปิดหมวกแล้วนั่นผมเปียกเลยเนี่ย
<laughs> เนี่ย
แต่พี่ป๋อนี่ไม่ใจ
ดูมันดูมันดูมัน
อย่ามาวันหลังไม่ต้องมาแล้ว
นี่ไง ข่มเลยได้ทีนะข่มพี่เลยนะ ยังมีเครื่องเล่นอีกหลายเครื่องนะฮะอย่างเช่นทอร์นาโดหรือว่าจะเป็นตัวของ
โห ทน
บ้านผีสิงหรืออีกมากมายที่วันนี้เรายังไม่ได้เล่น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้แวะมาจริงสำหรับสถานที่แห่งนี้
ใช่ครับสถานที่แห่งความฝัน
Dream World ดินแดนแห่งความฝัน
ใช่ครับ
เราพูดจนน้ำตกนี่หยุดเลยนะ
หยุดเลยอ่ะคือแบบการเวลาหยุดไปฟึบ
<laughs> เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะสนุกสนานมากเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สนุกไปพร้อมๆกับการเรียนรู้ได้
ครับ
โอเค วันนี้ก็ได้รูปสวยหลายรูปเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อยากบอกว่าวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆน้องแน่น
ครับ
เรียกว่าเป็นสถานที่อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่สามารถใช้ร่วมกันในครอบครัวได้ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับดีกว่าที่เราจะ
ครับ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์
<laughs> อะไรก็ได้
ก็มาได้
วันธรรมดาถ้าเกิดว่างก็มาได้
ครับ
นะครับก็ดีกว่าการที่แบบว่าเราแยกกันไปเนาะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกอาจจะมาด้วยกันที่นี่มีกิจกรรมมากมายให้ได้ร่วมสนุก
ใช่ครับ แล้วก็มาเล่นพวกแบบว่าทอร์นาโดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งสำคัญก็คือที่นี่เนี่ยมีทุกอย่างจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กหรือวัยรุ่นนะฮะ
ครับ อาหาร
อะไรนะ
อาหาร
อาหารแหมเราก็รีบพูดเลยนะ Water Fun ด้านหลังนะฮะให้กับน้องๆ
ก็นี่นะครับก็จะเป็นแล้วก็จะมีบึงอันใหญ่ๆนะครับให้น้องๆแบบไปพบปะกับหงส์ก็มีอะไรก็กระโดดลงไปเลยแล้วก็แบบอ้าวหงส์หวัดดีแล้วก็จะไปเลย
ใช่ เดี๋ยว กระโดดไม่ได้อันตราย
เอาเหรอ
นะฮะแต่ที่สำคัญก็คือที่พี่บอกไม่คิดว่าจะมีที่นี่
อือฮึ
ก็คือเป็นส่วนของสัตว์ จะมีโชว์สัตว์ต่างๆมีฟาร์มลุงทอมยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ
อืม มีฟาร์มลุงทอม ครับ
Dream World ดินแดนแห่งความฝันอย่าลืมแวะมากันเยอะๆนะฮะ
ใช่ครับ ใส่ถุงป้องกัน
ป้องกันอะไร
ป้องกันน้ำ
ป้องกันน้ำดีจังเลย ไม่ใช่ ผิดลูก เดี๋ยวผิดลูก ใส่ไม่ยากครับใส่ไม่ยากใครที่ซื้อใส่ก็ใส่ง่ายๆ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไปไหนแล้ว นี่
ไปจุ่มด้วย ยี่อะไรเนี่ย อะไร
<laughs> เอาจุมพิษไง เจ้าชายกบไง
ไวเลตตกเลยเห็นไหม ดูพี่เขาทำแล้วก็ดูโปร
โปรไม่ธรรมดา ไปแม่ไม่ต้องกินละพี่ว่า
อะไรเนี่ย
<laughs>